นะว่าพระพุทธเจ้าท่านเสด็จมา เป็นแต่เพียงเห็นว่าเป็นนิมิตในเป็นรูปพระพุทธเจ้ามีฉัพพรรณรังสีรัศมีหกประการ ซึ่งเป็นของธรรมดาของบุคคลที่เจริญพุทธานุสติกรรมฐานเข้าถึงจุดจะเห็นอยู่ได้เสมอ ความชื่นใจปรากฏ ตอนนี้เสียงองค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงตรัส ว่าสัมภเกสี ทุกทางร่างกายเท่านี้เธอมีความรู้สึกว่าเป็นทุกข์มากหรือ ก็ตอบไปบอกว่า ก็รู้สึกว่าเป็นทุกข์มากแต่ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาของร่างกาย ไม่มีความหนักใจอะไรถ้ามีกำลังร่างกายอยู่ก็ทำงาน ถ้ามันไม่มีกำลังร่างกายก็จะนอน มันไปไม่ไหวถ้าร่างกายมันจะพังก็ไม่ห่วง เห็นท่านทรงแย้มพระโอษฐ์สวยงามมาก และก็ทรงตรัสว่าการตายหรือว่าการทุกข์ การที่เสวย ทุกข์ในร่างกายอันเดียวหมายความว่าชีวิตนี้ มันยังมีความทุกข์น้อยกว่าที่จะที่จะต้องใช้กฎของกรรมต่อไป ไม่ว่ากฎของกรรมในอดีตชาตินับเป็นแสนกัป ที่เจ้าทำบาปไว้ในฐานะที่เคยเป็นนักรบ ฆ่าคนมาแต่ละชาติละชาตินับเป็นแสนชาติเจ้ายังใช้หนี้เขาไม่หมด ถ้าหากว่าเจ้ามีความห่วงใยในชีวิต จิตของเจ้าไม่พยายามหลีกหนีกรรมที่เป็นอกุศล ยังมีห่วงใยในร่างกายของตนและทรัพย์สินและพี่น้อง ยังสะสมทรัพย์สิน ยังคิดว่านั่นเป็นเราเป็นของเราเจ้ายังจะต้องเกิดอีก แต่ว่าการเกิดของเจ้าต้องดูว่าเจ้าจะต้องใช้หนี้สิ่งเหล่านี้ เมื่อพระองค์ทรงตรัสจบ ก็เห็นว่าเขตแดนของวัดท่าทรงเวลานั้น นับตั้งแต่คลองยางมาถึงยัน ทิศเหนือยันชายไผ่บริเวณวัดเต็มวัด มีหัวคนไม่มีตัว ซ้อนกันเต็มบริเวณวัดสูงกว่ายอดโพของสองเท่า จากนั้นก็ได้ยินเสียงสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในนิมิต ว่านี่คนที่เธอฆ่ามาในอดีตชาติ และก็เธอยังไม่ได้ใช้หนี้กรรม กรรมที่ฆ่าเขาเจ้ายังไม่ได้ใช้หนี้ เพราะเวลาก่อนจะตายเจ้าก็อาศัยความดีคือกรรมที่เป็นกุศลได้กับบุญกิริยาวัตถุทั้งสามรายการ หนึ่งทานามัยบุญที่การจากการให้ทาน สองศีลมัยบุญจากการรักษาศีล สามภาวนามัยบุญจากการเจริญภาวนาจิตเป็นฌาน เวลาที่จะตายเพราะอาศัยกำลังใจที่เป็นฌานมีอารมณ์เข้มแข็งนึกถึงความดีสามรายการร่วมกัน เป็นปัจจัยให้เธอไปสู่สวรรค์และพรหมอยู่เสมอ ฉะนั้นหนี้เก่าทั้งหมดนี้เจ้าจึงยังไม่ได้ใช้หนี้ แต่ถ้าหากว่าเจ้ามีชีวิตทรงชีวิตนี้ถ้าพลาดพลั้งลงไปเมื่อไร ตายลงไปแล้วต้องไปสู่อบายภูมิดูชีวิตว่าที่มีกี่ชีวิตหัวหนึ่งต่อหนึ่งชีวิต เจ้าจะต้องใช้หนี้ในบุคคลที่ไม่สามารถจะนับจำนวนได้ ขอท่านหลายผู้รับฟังลองคิดดู เอาแค่หัวคนวางเรียงกันเต็มบริเวณ ตั้งแต่คลองยางชนถึงไผ่ด้านเหนือที่เจ้าวาดประกาศวันนี้ แล้วมันก็สูงขึ้นไปจนทั้งเลยยอดโพถึงสองสามเท่าไม่รู้ประมาณเท่าไหร่ พอท่านแจ้งแล้วท่านก็ถามว่ามีความห่วงใยในอะไรบ้าง ในความรู้สึกเวลานั้นก็กราบทูลว่าไม่มีความห่วงใยอะไร ชีวิตเลือดเนื้อ มันจะสลายตัวก็ไม่เคยมีความห่วง ญาติพี่น้องทั้งหลายใดๆก็ไม่เคยมีความห่วง ทรัพย์สินใดๆที่จะห่วงใยก็ไม่มีที่จะห่วงใยอีกแล้ว พอตอบเท่านี้ก็มีความรู้สึกว่าเหมือนองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงแย้มพระโอษฐ์ แล้วก็ทรงตรัสว่าสัมมาเกสีนั่นเป็นความทุกข์ที่ถูกต้อง เจ้าจะสามารถหลีกหนีกฎของกรรมเพื่อการใช้หนี้กรรม จากการกระทำความชั่วของเจ้าในชาติอดีตได้ เพราะมีกำลังใจที่มีความรู้สึกอย่างนี้ เสียงองค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงตรัสแล้วก็ทรงลอยหายไปในอากาศ